ฮุนมาเน็ตมอบอีแต๊กยี่ห้อคูโบต้านำเข้าจากไทย อีแต๊กไทยไปกัมพูชา หรือว่าเขาแอบใช้ มีข่าวล่าสุดครับพี่น้อง ฮุนมาเน็ตแกมอบเครื่องยนต์ดีเซลสูบเดียว 4 จังหวะ ติดล้อ พร้อมพ่วงลาก หรือที่เรารู้จักกันในนามรถอีแต๊กยี่ห้อคูโบต้านำเข้าจากไทยเลยนะครับจำนวน 4 คัน พร้อมอุปกรณ์ ให้ทหารกัมพูชาเอาไปใช้บรรทุกกำลังพล บรรทุกเสบียง รวมถึงเอาไปทำไร่ทำสวนในค่ายทหารด้วย
อ้าว แล้วก่อนหน้านี้ไม่ใช่ว่าเขมรกำลังมีปัญหากับไทยอยู่หรอคะ แล้วเขาเคยบอกไว้ว่าไงนะ ไม่ใช้ของไทยใช่ไหมหรอ
นั่นแหละครับ ประเด็นร้อนเลยไงครับคุณผู้ชม เขาบอกว่าไม่ใช้ของไทยนะ แต่ไงกลายเป็นว่ามีคนไทยส่งน้ำมันไปให้ หรือส่งรถไถไทยไปให้ทหารเขาใช้กันเฉยเลย นี่มันเหมือนกับว่าปากก็บอกไม่เอา แต่แอบเอาไปใช้หรือเปล่าครับ
จริงด้วยค่ะ แล้วแบบนี้มันหมายความว่าไงกันแน่คะ เขาไม่ใช้น้ำมันจากเราหรอคะ แล้วทำไมถึงมีรถไทยไปอยู่ตรงนั้นได้
ก็ต้องบอกว่าเรื่องน้ำมันนี่ก็เป็นอีกประเด็นร้อนเลยครับ สมัยก่อนนู้นกัมพูชาเคยมีปัญหาเรื่องน้ำมัน เพราะถูกไทยงดส่งน้ำมันให้ เพราะมีปัญหากันเรื่องชายแดน แต่ในกรณีนี้มันแปลกตรงที่ว่ามีคนไทยส่งน้ำมันไปให้ แต่ทำเป็นขับไล่ แล้วจริงๆ แอบเอาไปใช้หรือเปล่า นี่แหละครับที่น่าคิด
จริงด้วยค่ะ แล้วแบบนี้มันหมายความว่าไงกันแน่คะ เขาไม่ใช้น้ำมันจากเราหรอคะ แล้วทำไมถึงมีรถไทยไปอยู่ตรงนั้นได้
ก็ต้องบอกว่าเรื่องน้ำมันนี่ก็เป็นอีกประเด็นร้อนเลยครับ สมัยก่อนนู้นกัมพูชาเคยมีปัญหาเรื่องน้ำมัน เพราะถูกไทยงดส่งน้ำมันให้ เพราะมีปัญหากันเรื่องชายแดน แต่ในกรณีนี้มันแปลกตรงที่ว่ามีคนไทยส่งน้ำมันไปให้ แต่ทำเป็นขับไล่ แล้วจริงๆ แอบเอาไปใช้หรือเปล่า นี่แหละครับที่น่าคิด
ฟังดูย้อนแย้งจริง ๆ เลยค่ะ แล้วแบบนี้เราจะมองเรื่องนี้ยังไงดีคะ
คือมันเป็นเรื่องที่น่าตั้งคำถามครับว่า เบื้องหลังการเมืองระหว่างประเทศ มันมีอะไรที่ซับซ้อนมากกว่าที่เราเห็นหรือเปล่า บางทีสิ่งที่เขาพูดกับสิ่งที่เขาทำมันอาจจะคนละอย่างก็ได้นะครับ การที่ฮุนมาเน็ตมอบรถอีแต๊กไทยให้ทหารใช้ มันก็เป็นหลักฐานที่ค่อนข้างชัดเจน ว่าเขาเองก็ยังต้องพึ่งพาของจากไทยอยู่ดี ไม่ว่าจะเป็นด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม
หมายความว่าถึงแม้จะมีเรื่องบาดหมางกัน แต่ก็ยังต้องพึ่งพาสินค้าจำเป็นบางอย่างจากเราอยู่ดี
ใช่ครับ เหมือนกับว่าเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศมันก็มีหลายมิติ บางเรื่องก็เป็นการแสดงออกทางการเมือง บางเรื่องก็เป็นเรื่องของการพึ่งพาทางเศรษฐกิจที่มันจำเป็นจริง ๆ ก็เป็นไปได้ครับ ว่ารถอีแต๊กพวกนี้มันตอบโจทย์การใช้งานของทหารเขาได้ดี แล้วก็เป็นสินค้าที่คุณภาพดีด้วย ก็เลยจำเป็นต้องใช้ ถึงแม้ปากจะบอกว่าไม่เอาก็ตาม
แบบนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะคะ ว่าเรื่องนี้จะไปในทิศทางไหนอีก
ใช่ครับ เรื่องแบบนี้มันไม่ได้มีแค่ขาวกับดำ มันมีพื้นที่สีเทาๆอยู่เยอะครับ